สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Acting and Life at Home นะคะ รายการที่จะช่วยทุกๆท่าน support ในแง่มุมต่างๆ ในจิตใจร่างกายอารมณ์สังคมนะคะ สภาพแวดล้อม ช่วงเวลาที่เราจะต้องอยู่บ้านแบบนี้ มาถึง episode สุดท้ายของ season นี้ เดือนมกราคม เป็นหัวข้อเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมค่ะ การ
ค่ะ
จัดการสภาพแวดล้อมของตัวเองที่อยู่ที่บ้านนี่แหละ
ก็เทปนี้จะเป็นการเชิญชวนจากที่ผ่านๆมาแล้วก็จะพูดคุย support จิตใจกันในด้านต่างๆ ทีนี้มันมีอยู่อันนึงที่เราก็หลงลืมไปไม่ได้ ก็คือเรื่องของสภาพแวดล้อมรอบๆตัวเรา อันนี้เราก็จะเป็นการที่เราจะมาชวนพูดคุยแล้วก็ให้กลับมามองเห็นสภาพแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวเรา แล้วก็ชื่นชมรู้ค่ามันเหมือนอยู่ไปด้วยกันแบบยั่งยืน หนึ่งเดือนที่ผ่านมานะคะ ในเดือนนี้หลายๆคนก็อยู่บ้านมากขึ้น มันก็จะมีการเปลี่ยนสภาพสำหรับของคูลี่อะค่ะ การที่อยู่บ้านแล้วต้องมีการเปลี่ยนสภาพแวดล้อมเนี่ย เราจะเริ่มจากอะไรก่อนดีอะค่ะคูลี่
คือโลกของการแสดงมันก็เหมือนการสะท้อนโลกมนุษย์จริงๆ พอพูดถึงสภาพแวดล้อม มันก็เปรียบเทียบได้กับฉากเสื้อผ้า แสง คือบรรยากาศโดยรอบในละครเรื่องนั้น
อืม
ชีวิตจริงของเราก็มีฉาก แสง ซาวด์ props อะไรในชีวิตเราก็คือเนี่ยสิ่งละอันพละน้อย ที่อยู่ในบ้านนี่แหละ
อืม
แต่ทีเนี้ยชีวิตจริงมันก็คือบางบ้านอ่ะใช้ชีวิตอยู่ในบ้านที่ตัวเองอยู่เนี่ยมานานมาก เช่นบ้านคุรี สามสิบ สี่สิบ ปีอะไรอย่างเงี้ย ตัวโครงสร้างบ้านก็เรื่องหนึ่ง แต่ตัวสิ่งของ props หรืออุปกรณ์ประกอบฉากในบ้านของเราเนี่ย โอ้โห แน่นเลย <laughs> คือเมื่อตอนปลายปีก็ยังมีโพสต์นะ เรื่อง how to ทิ้ง เพราะว่าครอบครัวคูรีเนี่ยเป็นแบบช่างเก็บแบบครอบครัวคนจีนหลายหลายหลายบ้านนะคะ เหมือนภาพยนตร์เรื่อง How to ทิ้งนะคะ ว่า <laughs> ลูกหลานก็อยากจะทิ้ง แต่ว่าผู้ใหญ่ก็แบบเขาเก็บแล้วเขามีการยึดโยงกับความรู้สึกจิตใจกับของอ่ะ
มีหลายบ้านมากที่เป็นนะคะ แล้วก็บางคนก็อาจจะเป็นเยอะ บางคนก็อาจจะเป็นน้อย เอ่อ อย่างที่คุณลี่บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องของแค่การเก็บแล้วอะ มันเป็นเรื่องของการที่มันตอบสนองความต้องการหรือว่าสภาพจิตใจอะไรบางอย่าง แล้วมันไป ไปผูกยึดโยงต่อกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนาะ ทีนี้เวลาที่เราเก็บมากๆมันก็เหมือนแบบ เอ่อ นอกจากของที่มันจะสะสมแล้วอะ ใจเราก็สะสมไปด้วย มันไม่ได้ถูกเคลียร์ออกไป
ใช่ค่ะ
ซึ่งบางคนก็ขยายไปถึงการแบบต้องพบหมออะไรกันไปขนาดนั้นเลยเนาะ แล้วก็มีข่าวออกอยู่เรื่อยๆ คือในไทยเนี่ยหลังๆก็เริ่มมีข่าวว่า เออเก็บขยะจนแบบมันพอกพูนแล้วก็แบบเดือดร้อนเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยเนาะ แต่ว่าตามต่างประเทศเนาะ คุณลี่ก็เคย เคยติดตามข่าว คือ คือมีเยอะ มากๆนะคะ ก็ไม่ใช่แค่
ซึ่ง
ผู้สูงอายุด้วย คือปัจจุบันคนที่อายุน้อยๆก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าอันนั้นมันเป็นเรื่องจิตวิทยาแล้วเนาะสุขภาพจิตข้างในแหละ
ใจ
อ่า เรียกว่านักสะสมของเนาะ เป็นโรคสะสมสิ่งของ ซึ่งสิ่งของนั้นอาจจะไม่ได้มีราคา แต่เป็นสิ่งของที่แบบมันมีผลต่อจิตใจ เช่นใน ในบางเทปที่ได้ศึกษาดูเนี่ย เขาชอบเทศกาลคริสต์มาส แล้วเขาก็สะสมต้นคริสต์มาส สะสมอุปกรณ์ที่ตกแต่งสถานที่เกี่ยวกับคริสต์มาส แต่ว่ามันมีมากเกินไป คราวนี้เรามาเข้าสู่เรื่องของ how to ทิ้งเบื้องต้นที่สามารถช่วยกันทำได้นะคะ จริงๆกิจกรรมเนี้ย ถ้าใครมีพลังมากพอก็เริ่มจากตัวเองคนเดียวก่อนก็ได้ นะ ไม่ว่าจะผู้ใหญ่หรือว่าตัวเด็กเองที่ที่อยู่ในบ้านตัววัยรุ่นเอง มีหลายเทคนิคมาก ยุคนี้ทุกคนก็จะรู้จัก มาริเอะคอนโด เป็นเทคนิคของ มาริเอะคอนโด ว่าค่อยๆสกรีนอะไรออกไปนะ เริ่มจากเสื้อผ้า หนังสือนะคะ แล้วค่อยไล่เรียงไปแบบในครัวของจิปาถะ แล้วสุดท้ายค่อยไปทำงานกับเรื่องของที่มันเกี่ยวกับความทรงจำ เพราะว่ามันจะใช้เวลานาน คือเราจะแช่อยู่กับรูปภาพหรือสิ่งของอะไรที่ผูกกับความรู้สึกความทรงจำอะไรเงี้ย มันจะช้า
อืม
อันนั้นเอาไว้ที่หลังสุด อ่า อันนี้คือเทคนิคของ มาริเอะคอนโด แล้วก็เขาก็จะเน้นว่าแต่ละเทคนิคมีห้าเทคนิคใช่ไหมคะ ทำให้มันจบในวันเดียว มันจะงานช้างหน่อยนะ
อืม
เช่นแบบเอาเสื้อผ้ามาสุ่มทีเดียว แล้วก็เลือก เลือกไว้เลือกทิ้งไปทีละชิ้น แต่ในโมเมนต์ที่เลือกก็รู้สึก thankful ตลอดเวลา รู้สึกขอบคุณ spark joy
อือ
<laughs> ก็เป็นเทคนิคของ มาริเอะคอนโด เขาก็จะเชื่อมเรื่องกายภาพกับเรื่องความรู้สึกจิตใจ จิตวิญญาณข้างในของเรากับบ้านอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้มีเทคนิคที่ครูรี่ลอง ลองทำงานกับ กับแฟนด้วย ก็คือเล่นเป็นเกม คือเริ่มจากแบบ day one ตัดสินใจเลือกของทิ้งหนึ่งชิ้น เกม decluster ก็คือเกมลดปริมาณของ
อืม
day two ก็หยิบออกสองชิ้น อย่างเงี้ยค่ะ ก็เพิ่ม เพิ่มปริมาณ ซึ่งก็ไม่ต้องแบบให้มันโหมมาก คือไม่ใช่ว่า day หกสิบ หยิบของออก หกสิบ ชิ้น <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เอาดูว่าในหนึ่งเดือน อาจจะเริ่มวันที่หนึ่งของเดือนก็ได้ว่าไปตามตัวเลขวันที่อะค่ะ ดังนั้นมากที่สุดที่เราจะหยิบออกก็คือ สามสิบเอ็ด ชิ้น แล้วพอเริ่มเดือนใหม่ day one ก็หยิบออกหนึ่งชิ้นใหม่ อารมณ์เหมือน เหมือนเกมหยอดกระปุก เกมแบบเก็บเงินนะ ของบางคนที่ ที่เห็นแชร์แชร์กันใน Facebook แต่อันนี้เป็นเกมทิ้งของ
อือฮึ
เอาของออก อ่า สเต็ปต่อไปคือก็จะมีเรื่องตลกว่า เอ่อ เนื่องจากแฟนครูรี่เขา เขาเล่นกับคุณแม่ คุณแม่ก็จะอยู่บ้านหนึ่ง ตัวเขาจะอยู่อีกบ้านหนึ่ง เวลาไปเยี่ยมหากัน ไปถึงบ้านแม่ คุณแม่จะหยิบของใส่ถุง อันเนี้ย เนี่ย เนี่ย เอาไปสิ เอาไปสิ ซึ่งก็จะรู้ทันกันว่า อา แม่ทิ้งของแล้วเพิ่มของให้บ้านเรา อะไรอย่างงี้ ซึ่งถ้าบ้านใน ในครอบครัวคนไทยเราอยู่ในบ้านเดียวกันหมด อะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะมีความท้าทาย ก็คือเราอยากจะทิ้ง แต่ว่าญาติผู้ใหญ่ไม่อยากจะทิ้ง อะไรอย่างงี้นะ
อืม
ก็อาจจะเริ่มจากของที่เป็นสมบัติส่วนตัวของเราก่อนก็ได้ อันนี้เราตัดสินใจได้เองว่าเราจะเอาอะไรออกไป อะไรอย่างงี้
อันนี้มันน่าจะต้องเป็นจัดโซนด้วยไหมคะ ถ้าเกิดในกรณีที่อยู่กันหลายคนแล้วก็แบบผู้สูงอายุอยากจะเก็บแต่เราก็อยากจะทิ้งอะไรเงี้ยหรือบางทีเขาอยากจะทิ้งเราอยากจะเก็บอย่างนี้ไหมอาจจะต้องแบบมีโซนมีอะไรให้ให้เป็นเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้
ที่จะยาก ที่จะท้าทายก็ต้องใช้การเจรจาแหละค่ะ คือพวกของที่เป็นส่วนกลางชิ้นใหญ่ ๆ โต๊ะ เก้าอี้ ดิฉันเนี่ยมีจักรทุกบ้านที่เป็นบ้านเก่า แล้วก็มีแบบผู้สูงวัยที่อาจจะแบบสูงวัยกว่า Baby Boom ก็มี อะไรอย่างเงี้ย เขาจะมีจักรซิงเกอร์คุณ
อืม
ในยุคของเขาจะมีจักรซิงเกอร์ที่ใช้เท้าถีบ ที่สายพานหย่อนแล้วก็ไม่มีอะไหล่เปลี่ยนแล้ว แล้วไม่สามารถใช้การในการเย็บผ้าได้แล้ว ผู้สูงวัยก็จะแบบ เนี่ยมันก็เป็นโต๊ะได้ มันสามารถแบบมา adapt เป็นโต๊ะได้ ซึ่งในสำหรับ Gen เราอะ ก็จะเริ่มแบบ minimal modern การแต่งบ้านเป็นเรื่องภาพรวมของบ้าน <laughs> แล้วก็แบบมันไม่เข้า
คือคือผู้หญิงสมัยก่อนน่ะผู้หญิงสมัยก่อนเขาเขาเขาเย็บปักถักร้อยเป็นทุกคน
ใช่ ใช
เนาะ
่
เราไอ้เครื่องมือเนี้ยมันอาจจะเป็นเครื่องมือที่ทำให้เขารู้สึกแบบเฮ้ยมันมันคือความสามารถเขานะอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยมันอาจจะทิ้งไม่ได้อะไรเงี้ย
ก็ทุกวันนี้จักรซิงเกอร์ก็ยังตั้งอยู่ในบ้านดิฉัน ถามน้องข้างบ้านที่เป็นแบบเพื่อนบ้านสนิทกัน ใช่พี่ จักรซิงเกอร์อยู่ใต้บันได หนูเอาไปไม่ได้ ก็เรียกว่าต้องเจรจา
ตอนเนี้ยคือเหมือนเราต้องการพื้นที่ในบ้านมากขึ้นจากการที่เราต้องแบบ work from home มันก็เลยทำให้เฮ้ยมันมีความจำเป็นที่ต้องย้ายนะต้องจัดสภาพแวดล้อมให้มันเอื้อกับการทำงานในบ้านมากที่สุดแล้วโดยเฉพาะบ้านที่มีปู่ย่าตายายคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกเออมันก็จะมีความแบบวาไรตี้มากที่แบบอ่ะโซนลูกก็ต้องเป็นโซนเรียนออนไลน์โซนพ่อแม่ก็ต้องเป็น
อืม
work from home อ่ะแล้วก็ต้องมีโซนผู้สูงอายุอีก
ผู้ใหญ่
อืมใช่ใช่ก็ก็เป็นความท้าทายที่ต้องแบบจัดทุกอย่างให้มันแบบครอบคลุมอ่ะแต่ว่ามันก็ยังต้องใช้ประโยชน์ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมอันเนี้ยคือการดูแลสภาพแวดล้อมอ่ะมันถึงมีความสำคัญกับยุคนี้ที่เราต้อง
อืม
work from home อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะถ้ามันไม่เอื้อเราก็จะรู้สึกว่ามันแบบมันติดเนาะแบบ
ติดค่ะใช่ใช่
เด็กก็เรียนไม่เด็กก็รู้สึกว่าเรียนไม่ไม่ราบรื่นเราก็รู้สึกว่าเราก็เออมันมีความแบบไม่ smooth บางอย่าง
หลายบ้านบอกเลยว่าจะต้องแยกมุม เพราะว่าบางบ้านไม่ใช่มีลูกแค่คนเดียวเนาะ คืออาจจะมีลูกสองคน
ใช่ค่ะ
สามคน แล้วทั้งหมดล้วนเรียนออนไลน์ แต่ว่ามัน มันคนละห้องเรียนกันไงคะ แล้วอาจจะต้องมีเสียงออกมาจากลำโพง หรือแบบ อ่ะ ถ้าสามคนขนาดนั้นทุกคนจะต้องมีหูฟังแล้ว ของใครของมัน แล้วแยกกันคนละมุม เพราะว่าบางทีอาจจะต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคุณครู
อือฮึ
แล้วต้องพูดออกมา อะไรอย่างเงี้ย เออ ซึ่งไม่สามารถมารวมในพื้นที่เดียวกันได้ พ่อแม่เอง work from home ก็ต้องการสมาธิ อาจจะมีการประชุมแบบนี้ หรือว่ามีการแบบนั่งทำงานที่ขอความเงียบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็
อืม
เนาะ ต้องจัดโซนสุดๆ
ค่ะ จริงแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเอ่อก็จะมีหลายๆบ้านค่ะที่มีพื้นที่จำกัดไม่ว่าจะเป็นคอนโดห้องหอหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ที่เอ่อมันจะค่อนข้างจำกัดนิดนึงอย่างเงี้ยเนาะการที่เราเออมาแชร์กันว่าเออเธอจัดยังไงมันก็อาจจะช่วยได้เหมือนกันนะบางทีแบบเราเราก็พยายามแบบอุ๊ยสรรหานู่นนี่นั่นในบ้านคือคือบางทีทักษะการจัดการพื้นที่เนี่ยมันก็เป็นทักษะหนึ่งเหมือนกันนะบางคนจัดเก่งเชียวแบบโอ้โหพื้นที่หนึ่งที่แบบแคบๆเนี่ยโอ้ทำได้หลายอย่างมากอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าอันนี้ใครใครฟังอยู่อะไรเงี้ยค่ะแล้วมีไอเดียแบบ
อืม อืม
ที่เรารู้สึกว่าเราเป็นคนจัดบ้านเก่งอะแชร์ก็ดีนะคะแชร์ไว้ในไม่ว่าใน Facebook หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ที่เราแบบชอบชอบแชร์กันอันเนี้ยก็เป็นอันหนึ่งที่แบบเออหรือหรือในกลุ่มพ่อแม่ผู้ปกครองที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มันก็ดีนะแบบเป็นเทคนิคการแบบเออจัด
แชร์ไว้ <chuckles> แชร์ไว้ในคอมเมนต์
setting ยังไงให้ให้มันสามารถ work from home ได้เรียนออนไลน์ได้อะไรอย่างเงี้ยในกรณีที่เอ่อพื้นที่จำกัดเนาะแต่ว่าถ้าเกิดพื้นที่อ่ะสมมติว่าบ้านใครมีพื้นที่อันเนี้ยก็โอเคแบบดีไปอะไรเงี้ยมีสงมีสวนมีบริเวณที่แบบแยกกันได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงแล้วการมีพื้นที่มากน้อยอ่ะมันก็อาจจะไม่ได้สำคัญเท่ากับว่าการที่เราลงเข้าไปแล้วก็จัดการกับมัน
แล้วก็จริงๆกายภาพอีกอย่างนะ ก็คือคอสตูม ที่มีผลต่อ
อือหือ อือหือ
ต่อความรู้สึกในแต่ละวันอย่างเงี้ยนะคะ นี่เทปนี้เราก็เลยแบบแต่งตัวให้มันสดใสนิดนึง <chuckles> การแต่งกาย แต่งหน้า ทำผมอะไรก็มีผลต่อความรู้สึกของวันนั้นๆด้วยเหมือนกัน เออ ลุกขึ้นมาใส่เสื้อผ้าสีสดใส แต่งหน้าอะไรให้สดใสอย่างเงี้ยนะคะ
จริงก็มันเหมือนมันเป็นพลังงาน อย่างหนึ่งอะค่ะ อะไรเงี้ย จริงๆมันมีหลายอาชีพนะคะ ที่ ที่เขามีโฮมออฟฟิศกันมานานและไม่ได้ยังไม่ถึงต้องโควิดอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะต้องตื่นมาแต่งตัวเหมือนไปทำงานเลยค่ะ แต่ว่าลงมาข้างล่าง
อืม
อืม เพราะว่า
เออ
เพราะว่าไม่งั้นน่ะมันก็จะไม่ได้เนาะ มันจะแยกสัดส่วนกันไม่ได้ว่า เออ อันเนี้ยคือฉันทำงาน มันเหมือนเป็นการบอกตัวเองด้วย แล้วก็ทำให้มันเป็นรูทีนว่า เออ อันเนี้ยคือการทำงาน มาทำงานก็แต่งตัวเหมือนมาทำงาน แล้วก็ทำอะไรให้เป็นกิจลักษณะ ทำไมเรียนออนไลน์มันถึงรู้สึกเหนื่อย เพราะว่าบางทีบ้านน่ะมันคือสถานที่พักผ่อน แล้วก็ไม่ให้เอาแบบ
อืม
เอ่อ คอมเป็นวางบนที่นอนอะไรอย่างงี้เวลาเรียน เพราะว่าเตียงมันคือการดูด มันคือพลังงานที่จะทำให้เรารู้สึกง่วงอะไรอย่างเงี้ย คอสตูม การแต่งหน้า การทำผมอะไรเงี้ย ให้เรารู้สึกว่า เออ วันนี้ฉันจะไปทำอะไร มันอาจจะเพิ่มเป้าหมายด้วยก็ได้ว่า เออ วันนี้จะต้องไปดีลกับใคร ทำงานแบบไหน ลักษณะไหน
หนึ่งในเรียกว่ามารยาทในการออนไลน์เลยก็ว่าได้นะคะ ณ ตอนนี้คือเรื่องของถ้าเมื่อเราเนี่ยออกกล้องประชุมอยู่กับกลุ่มใหญ่ ก็เหมือนเรียนออนไลน์มันก็คล้ายๆกับประชุมอยู่กับกลุ่มใหญ่เหมือนกันนะ ก็คือการแต่งเนื้อแต่งตัวให้มัน proper คือให้มันเหมาะสม ให้ให้สุภาพ
อือฮึ
มันก็ช่วยให้เราบอกคนตรงข้ามโดยที่เราไม่ต้องพูดว่า อ๋อ นี่คือเรา เราให้เกียรติกับโอกาสนี้กับอีเวนต์นี้
สถานที่
ไม่เอาอาหงอาหารอะไรมากินไปด้วย ครูก็พูดสอนไปอะไรไป ก็เหมือน
อืม
เหมือนกินอาหารในห้องเรียนอะไรอย่างเงี้ย ที่ ที่
อืม ๆ
มันก็จะวอกแวก
คือมันก็จะมีเวลาเบรกด้วยอะเนาะ ว่าแบบ เอ่อ อย่าง อย่างที่เคยแนะนำไปว่า คุณพ่อคุณแม่ก็ เอ่อ อาจจะงดส่ง ส่งข้าวส่งน้ำระหว่างการ การเรียน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะช่วยลดความวอกแวกหรืออะไรได้ด้วยอะเนาะ ให้ทีเวลาแบบประชุมจริงๆอาจจะต้องดูความเป็นทางการหรือไม่เป็นทางการบางที เพราะว่า เพราะด้วยความปัจจุบันเนี้ยทุกอย่างมันไปอยู่ใน Zoom มันก็จะมีทั้งระดับที่เป็นทางการมาก ระดับที่เป็นทางการน้อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ถ้าเกิดว่าเรา เออ ทางการน้อยหน่อยอาจจะเป็นแก้วน้ำหรือเป็นอะไรก็ ก็พออะลุ่มอล่วยได้เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นการเรียนที่แบบ เออ จริงจังต้องแบบอะไรเงี้ย อาจจะสำหรับเด็กก็ไม่ควรที่จะแบบมีจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บอะไรเงี้ย
กลายเป็นเรื่องที่เด็กๆก็ต้องเรียนรู้เหมือนกัน แล้วก็เป็นเรื่องใหม่ที่คุณพ่อคุณแม่จะต้องเทรนเด็กๆด้วยเหมือนกันเนาะ มารยาทในการแบบเข้าเรียนในออนไลน์ แล้วก็อยู่ในสภาวะที่ก็จริงจังทำหน้าที่อยู่อะไรแบบนี้
อือฮึ ค่ะ
คราวนี้มาถึงสภาพแวดล้อมไม่ได้มีแค่เรื่องกายภาพไง มันมีเรื่องผู้คนและพลังงานที่อยู่ใกล้ๆเราอย่างเงี้ยเนาะ
อือฮึ อืม อืม
คนที่อยู่ในครอบ
สภาพแวดล้อมที่เป็นบุคคลใช่ไหมคะ ก็คือ อ่ะ คนที่อยู่รอบ รอบตัวเราก็ อ่ะ พ่อแม่ แฟน ลูก แล้วก็ปู่ย่าตายายอะไรต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเรา อันนี้ก็ที่ใกล้ชิดจากสถานการณ์ที่ต้องอยู่บ้านเนาะ
อืมอืม
อันนี้ก็อันนี้ก็อันหนึ่งที่แบบเป็น เป็น อิชชู นะ เป็นประเด็นที่เป็นมาตั้งแต่รอบที่แล้วละ ที่ ที่เอ่อ
อืม
จัดการยังไงดี อยู่บ้านแล้วต้องเจอพ่อแม่ตลอดเวลา เจอลูกตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้การ การดูแลสภาพแวดล้อมตรงเนี้ย เอ่อ มันก็มีความสำคัญตรงที่เราอาจจะต้องแบ่งเวลา นอกนอกจากตารางเวลาแล้ว
อืม
นอกจากตารางเวลาที่มันเอิบค่อนข้างฟิกแล้วว่าลูกตื่นมาทำอะไร เรียนออนไลน์ เราตื่นมาทำอะไร แล้วก็ work from home อะไรเงี้ย มันอาจจะต้องมีการแบ่งเวลานอกเหนือจากไอ้แปดชั่วโมงที่เราทำงานหรือว่าลูกเรียนแล้วด้วย เอ่อ เป็นการแบบให้ ให้มันมีเหมือนเวลาที่ชัดเจนว่า เฮ้ย เวลานี้เราอาจจะต้องการเวลาส่วนตัว ก็คือการดูแลตัวเอง และเวลานี้ก็คือเป็นการดูแลสภาพแวดล้อมก็คือคนรอบ คนรอบข้างเนี่ยค่ะ กินข้าวกี่โมง อะ อยู่ด้วยกัน อะไรเงี้ย ถึงเวลาที่แบบ เออ ลูกจะต้องไปมีเวลาส่วนตัว ก็ปล่อยเขามีเวลาส่วนตัว ถ้าสมมติว่าสามารถแบ่งเวลาแล้ว แล้ว list ออกมาได้เนี่ย ก็อาจจะเห็นนะว่า เออ เวลาที่เราแบบอยู่ใกล้กันมากๆเนี่ย มัน มันอาจจะเยอะไปไหม หรือ
อืม
อยู่ห่างกันน้อยไปไหม อยู่บ้านเดียวกันแต่ว่า เออ อีกคนนึงไปอยู่หน้าจอเธอ
ไม่ได้เจอกันเลย
อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ก็อาจจะต้องเอามาดูแล้วก็ balance อีกอันนึงก็เป็นเรื่องของการสื่อสาร ที่คุณลี่บอกว่า
อืม
เออ เวลาที่มันอยู่ใกล้กันมันก็ต้องมีการเจรจา มีการพูดคุย โซนนั้นของฉัน โซนนี้ของเธอ ให้เหมือนไม่
อืม
ไม่กระทบกระทั่งกันมากเกินไปเนาะ อืม อันนี้พออยู่ด้วยกันมันก็จะมีการแบบแย่งทรัพยากร
อืม
กันในบ้านต่างๆ คือปัญหาเนี้ยอาจจะไม่ใช่ปัญหาที่แบบใหญ่มาก แต่จะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นทุกวัน ก็พยายามคุยให้เคลียร์ บางบ้านถ้าคนเยอะหน่อยตั้งกฎก็ดีนะคะ กฎระหว่างการช่วงโควิด ระหว่าง work from home ก็ ก็น่าช่วยแล้ว แล้วการสร้างกฎเนี่ยมันเป็นอะไรที่สร้างด้วยกันได้ไง ไม่ใช่แบบคนใดคนหนึ่งสร้างอยู่คนเดียวนะ ก็ช่วยกันสร้างกฎขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้ดูแลกันและกันแบบมีแบบแผน
อืม
แต่ว่านอกเหนือจากนั้นจริงๆก็ค่อนข้างเข้าใจแหละว่า เออ ยุคนี้เราก็พยายามจะ support กันและกันประมาณนึงอยู่แล้ว
อีกเรื่องหนึ่งที่มามีส่วนร่วมในสภาพแวดล้อมในบ้าน แล้วก็เป็นพลังงานที่คล้ายๆกับการมีบุคคลอยู่ในบ้าน ก็คือการเปิดสื่อ ยุคนี้นิสัยของคนรุ่นใหม่เนี่ยจะดูทีวีหรือดูรายการดูอะไรต่างๆผ่านอุปกรณ์เนี่ยทุกอย่างมันรวมศูนย์อยู่ในอุปกรณ์เครื่องเดียว แต่ถ้าบ้านไหนเนี่ยยังคงใช้โทรทัศน์ โดยเฉพาะมีมีผู้สูงวัยเขาจะถนัดการดูโทรทัศน์ตลอดเวลา ยิ่งช่วงนี้ก็คือข่าวแบบ ข่าวโควิดเนี่ยมันจะต้องมีทุกวันอยู่แล้ว มันต้องถูกอัปเดตทุกวันอยู่แล้ว แต่เราสามารถจัดการที่จะรับข่าวแค่ไหน รับข่าวช่วงเวลาไหนก็ได้ ถ้าเป็นคนรุ่นใหม่ที่มี device อยู่กับมือ มันมีการบริหารจัดการ แต่ว่าบางบ้านเขาจะเปิดทีวีตลอดเนาะ เหมือนเปิดทีวีเอาไว้เป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แนะนำว่าให้พักบ้าง จัดช่วงเวลาในการเปิดรับข่าวสาร
อันนี้ อันนี้ก็ประสบการณ์ตรง คนชอบดูข่าวก็จะเปิดข่าวทิ้งไว้เนาะ จริงๆ ยุคนี้อยู่ในบ้านเนาะด้วยกัน แต่ว่ามีคนละเครื่องนะ ถ้าสมมติว่าอายุ
ใช่
หกสิบ อัพ ก็อาจจะเป็นโทรทัศน์ แล้วก็ดูอยู่คนเดียว ถ้าแบบต่ำลงมากว่านั้นหน่อยก็จะเป็นแท็บเล็ต อ่ะ สักประมาณสัก สี่สิบถึงหกสิบ อาจจะแบบเป็นแท็บเล็ตใหญ่หน่อย อย่างงี้เนาะ แล้วก็แบบ เอ้ย ดูคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ต่ำจาก สี่สิบ ลงมาก็อาจจะเป็นแบบโทรศัพท์ ก็คนละเครื่องไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ
คนละเครื่อง
เออ การรับข่าวอะ เป็นอะไรที่เออ ต้องจำกัดจริงๆ คนที่ดูโทรทัศน์เขาก็จะเปิดไป แต่ว่าถ้าแนะนำก็เวียนหน่อยก็ดีค่ะ คือหมายถึงว่าข่าวบ้าง YouTube บ้าง ละครบ้าง อะไรอย่างเงี้ย ก็เวียน
อืม
แต่ว่าจะมีคนสูงอายุบางคนที่จะ เขาจะชอบดูข่าวทั้งวัน สลับเป็นเพลงบ้าง หนังบ้าง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าเราที่มีเครื่องที่เรากดได้อะ มัน มันจะไม่ใช่แค่โทรทัศน์แล้วไง มันจะเป็น Facebook Twitter
อือหือ
Instagram ที่แบบ อ่ะ กดไปอาจจะข่าวเรื่องเดิม อาจจะข่าวเรื่องเดิม อะไรเงี้ย อันเนี้ยเป็นข้อนึงที่ต้องทำทุกคน คืองดรับข่าวที่ไม่จำเป็น
Media Detox อะไรกันบ้าง มันจะได้ไม่รับข้อมูลเกินขนาดจนเกินไป เพราะว่า
อือฮึ
เราก็มีแนวโน้มที่จะรับข้อมูลตลอดเวลาอยู่แล้วแหละ ในสื่อที่เป็นข่าวแล้วก็โซเชียลมีเดีย
อืม
พอข่าวอะไรออกมาปุ๊บ โซเชียลก็จะมาแชร์ แล้วพอ device อยู่ในมือเรา แล้วถ้าเราควบคุมตัวเราเองไม่ได้ มันจะดูไปเรื่อยๆ ดูไหลไปเรื่อยๆ เนี่ยน้องๆบางคนที่ใช้ Twitter อย่างเงี้ย บางคนก็ไถ Twitter ไปได้แบบเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยก็มี ทั้งหมดทั้งมวลมันก็เอาแต่พอดี นี่ก็มีผลต่อพลังงานในตัวเรา พลังงานที่เราส่งต่อให้คนรอบข้างเนาะ
อือฮึ
ก็จัดการจากตัวเองก่อนนั่นแหละเนาะ เอาให้สมดุลก่อน
ต้องเป็นเรื่องของ self awareness ด้วย self regulation อันหนึ่งก็คือการกำกับตัวเองแหละ แล้วก็การรับรู้ว่า เฮ้ย ตอนนี้ฉันรับสื่อ เออ เยอะไปแล้วยัง แล้วก็สิ่งอันหนึ่งที่ ที่รับรู้ได้คือเราอะรู้สึกยังไงกับ กับข่าว เราดูข่าวเราโกรธไหม เราเศร้าไหม เราซึมไหม อะไรเงี้ย มันคือมันเริ่ม เอฟเฟกต์กับเรา ฉะนั้นเหมือนถ้าเกิดเรารับข่าวใน ในระยะที่เรารับรู้แล้วเรา อ๋อ แบบเป็น แฟกต์ เป็นอะไรที่เรามา เอ่อ คิดทบทวน แล้วก็กลั่นกรองมันได้อยู่ในระดับนั้นก็ถือว่ายังโอเค แต่ถ้าเกิดข่าวนั้นมันเริ่ม เอฟเฟกต์ กับอารมณ์ แล้วอารมณ์เรามันเริ่มไปในทางลบแล้วอะไรเงี้ย ขอให้กลับมา แล้วก็ตัดออกก่อน แล้วก็ค่อยๆรับในจังหวะที่มันโอเคกว่านี้อะไรเงี้ยค่ะ
ดังนั้นก็อย่าลืมนะคะว่า เอ่อ สภาพแวดล้อมเนี่ยมันฟอร์มพฤติกรรมเราเนาะ
อือฮึ
ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง นี่คือเรียกว่าเป็น ผลลัพธ์การันตีของวิจัยทางจิตวิทยาอันหลากหลายนะคะ สภาพแวดล้อมยังไงก็ฟอร์มพฤติกรรมเรา เราอยากให้พฤติกรรมเราไปในทิศทางไหนเนี่ย ก็ต้องเซตสภาพแวดล้อมให้ดี อ่ะ เรื่องกายภาพเนาะ สามารถแบบ คลีนเคลียร์ให้ ให้มันเกิดความสะอาด เกิดความโล่ง จัดพื้นที่ จัดการสัดส่วน ใครจะอยู่พิกัดไหนในบ้านนะคะ เพื่อให้แต่ละคนได้ทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่เนาะ เรื่อง อ่า กายภาพส่วนหนึ่ง แล้วก็ต่อมาคือเรื่องการแต่งกายอะไรก็ช่วยให้เพิ่มพลังงาน เพิ่มความสุขในแต่ละวัน จะได้มีเรี่ยวแรงนะคะ มีกำลังใจในการทำสิ่งต่างๆในแต่ละวันด้วย ปิดท้ายก็คือเรื่องของบุคคลที่อยู่รอบๆตัวเนาะ ก็ทำจิตใจของตัวเองให้มันสมดุล แล้วก็จะได้เป็นพลังงานที่ดีของคนอื่นๆภายในบ้าน เพราะความคิดความรู้สึกเราก็มีผลกับความคิดความรู้สึกของคนในบ้านด้วยเช่นกัน รวมทั้งการรับสื่อเนาะ จัดการ การรับสื่อของตัวเองให้พอดี ไม่ ไม่ให้มันมากเกินไปแล้วส่งผลต่ออารมณ์จิตใจของตัวเองนะคะ เรื่องการจัดการสภาพแวดล้อมก็ช่วยกันเนาะในบ้านเป็นทั้งงานเดี่ยวงานกลุ่ม <laughs> ทั้งงานเดี่ยวแล้วก็งานของทีมทุกคนในครอบครัวนะคะ เอาล่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จบซีซั่น Acting and Life at Home ในซีซั่นแรกเดือนมกราคมนะคะ เรามาลุ้นกันต่อดีกว่าว่าเราจะต้องทำงานอยู่ที่บ้านหรือว่าเรียนออนไลน์กันต่อไปอีกหรือเปล่านะคะ ก็หวังว่าจะไม่ต่อ หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
<chuckles>
แล้วก็ขอให้ทุกท่าน เอ่อ มีความสุขในทุกๆวันนะคะ มีเรี่ยวแรงที่จะลุกขึ้นมาทำงาน ลุกขึ้นมาเรียนในแต่ละวันนะคะ ทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ